พุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคายจัดพิธีทอดผ้าป่าและตอกเสาเข็มต้นแรกสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์พร้อมทั้งจุดประทีปโคมไฟลอยโคมธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จังหวัดเชียงใหม่จัดตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง รูปเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีอำเภอจอมทองภายในงานมีสาธุชนร่วมงานเป็นจำนวนมาก กองบริหารงานผู้นำรถสำนักประธานคณะกรรมการบริหารสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีมอบรางวัลผู้นำรถประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ กัลยาณมิตรวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนประเทศเยอรมนีและกัลยาณมิตรทั่วภาคพื้นยุโรปพร้อมใจกันมาร่วมงานบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลน ด้านวัดภาวนานาโกย่าประเทศญี่ปุ่นจัดพิธีบูชาข้าวพระและถวายผ้าป่าบริวารกฐิน หนึ่งร้อยสิบห้า ศูนย์สาขาติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ข่าว DMC News ประจำวันอังคารที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ด้วยค่ะ
ครับในช่วงแรกนี้นะครับ เราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญครับ กับภาพบรรยากาศที่พุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคายครับ ได้จัดพิธีทอดพระป่าและตอกเสาเข็มต้นแรกสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์พร้อมทั้งจุดโคมประทีปลอยโคมธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาครับ สำหรับพิธีเริ่มด้วยการทอดพระป่าถวายที่ดินสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์โดยริ้วขบวนอัญเชิญพระป่าเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรม โดยมีกัลยาณมิตรบรรณพจน์ดามาพงศ์เป็นประธานในพิธี และได้รับความเมตตาจากพระครูธรรมธรอารักษ์ญาณรักโขเป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อที่จะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นกัลยาณมิตรบรรณพจน์กัลยาณมิตรบุษบาดามาพงศ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายพระป่ากัลยาณมิตรสุรีเจียมพิทยานุวัฒน์กัลยาณมิตรสุนิสาจึงรุ่งเรืองกิจเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายทยธรรม กัลยาณมิตรมโนทิพย์จักรวาลธรรมเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตและกัลยาณมิตรสองวัชระศรีโรจน์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล จากนั้นท่านประธานในพิธีและคณะได้น้อมถวายพระป่าแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ครับส่วนช่วงเย็นเป็นพิธีตอกเสาเข็มต้นแรกเพื่อสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์ถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทิน อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งกล่าวคำถวายแผ่นทองปิดเสาเข็ม สำหรับประธานนำกล่าวคำถวายรัตนชาติได้แก่ กัลยาณมิตรพิสมัย กัลยาณมิตรวาสนาเรืองรักลิขิต พร้อมกันนี้ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะได้รับแผ่นทองและรัตนชาติจากท่านประธานสงฆ์และปิดแผ่นทองเสาเข็ม ซึ่งนับเป็นวันประวัติศาสตร์ในชีวิตครั้งสำคัญ เพราะผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติธรรม และการประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา ด้วยการรวมใจเป็นหนึ่งของพุทธบริษัทสี่ ส่วนในภาคค่ำเป็นพิธีจุดโคมประทีปลอยโคมธรรมและกระทงธรรม โดยมีกัลยาณมิตรอนันต์อัศวะโภคินเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา และจุดโคมประทีปเอกพร้อมคณะ ส่วนพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันจุดโคมประทีปสว่างไสวทั่วทั้งลานธรรม ซึ่งสร้างความปลื้มปิติใจให้กับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมากครับ
สำนักเรียนวัดเสมียนนารีมีนักเรียนสมัครสอบธรรมศึกษาเป็นอันดับหนึ่งของส่วนกลาง ซึ่งมีนักเรียนสมัครสอบเป็นจำนวนถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คนค่ะ สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงได้จัดสอบธรรมศึกษาในระดับนักธรรมตรีโทและเอกทั่วประเทศ
เดี๋ยวจะได้ประกาศให้นักเรียนทุกโรงเรียนนั้น
ในวันที่สามธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้ทำการสอบในวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม
นักเรียนที่สอบเสร็จแล้วห้ามทำนะทำไมจึงทำอย่างนี้
วิชาธรรมวิชาพุทธและวิชาวินัย สำหรับในปีนี้มีสนามสอบทั่วประเทศทั้งหมด
นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง สนามสอบส่วนกลางที่มีนักเรียนสมัครสอบมากที่สุด ห้า อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง สนามสอบวัดยาง มีนักเรียนคณะเขตสวนหลวงสมัครสอบจำนวน ห้าพันสามร้อยเจ็ด คน อันดับ สอง สนามสอบมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มีนักเรียนสำนักวัดพระศรีมหาธาตุสมัครสอบ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ คน อันดับ สาม สนามสอบมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มีนักเรียนสำนักวัดยานนาวาสมัครสอบ สามพันแปดร้อยสามสิบสอง คน อันดับ สี่ สนามสอบวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี มีนักเรียนสำนักวัดเสมียนนารีสมัครสอบ สามพันสามร้อยสามสิบสี่ คน อันดับ ห้า สนามสอบวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจกรุงเทพ มีนักเรียนสำนักเรียนวัดเสมียนนารีสมัครสอบ สามพันสามร้อยหนึ่ง คน ซึ่งในการสอบธรรมศึกษาในครั้งนี้ มีนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจหรือ เอส แบค ที่ได้บรรพชาสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยแปด รูป และบวชศีลาจารินีจำนวน เก้าสิบห้า คน เข้าสอบธรรมศึกษาตรีโทและเอกด้วย ส่วนสถิติสนามสอบธรรมศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเก้า แห่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีสนามสอบจำนวนทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง เพิ่มขึ้น หกสิบหก แห่ง ส่วนนักเรียนที่สอบธรรมศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีจำนวนทั้งสิ้น สองล้านหนึ่งแสนสามห หมื่นสี่พันแปดสิบสอง คน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักเรียนเข้าสอบทั้งสิ้น สองล้านสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ลดลงจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน
และเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมาครับเหล่านักสร้างบารมีก็ไปร่วมกันสั่งสมมหาทานบารมีร่วมกันด้วยการตักบาตรพระสงฆ์จำนวนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง รูป ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีของอำเภอจอมทองครับณ บริเวณหน้าวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เราไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศและร่วมอนุโมทนาบุญจากรายงานพิเศษ โดยมีคุณคณิษฐาพงเพชรรายงานครับ
ภายหลังจากเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่อำเภอจอมทองแห่งนี้ได้จัดตักบาตรไปแล้วหนึ่งครั้ง จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รูป ล่าสุดค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งธันวาคม กัลยาณมิตรอำเภอจอมทอง นำโดยพระอธิการมานพ อัคคมานโว ร่วมกันจัดตักบาตรพระจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง รูป เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีอำเภอจอมทอง บริเวณด้านหน้าวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง เดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระครูอินทยานรังสี เจ้าคณะอำเภอจอมทอง และคณะสงฆ์ และได้รับเกียรติจากนายสุรชัยมณีปกรณ์ นายอำเภอจอมทองเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ร่วมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชน พิธีกรรมภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ถวายสังฆทาน กล่าวคำถวายคีลานเภสัช ถวายยานพาหนะ กล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นผู้แทนสาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่คณะสงฆ์จะแปรแถวรับบาตรจนเต็มพื้นที่จัดงาน ทั้งนี้พระเดชพระคุณพระธรรมมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร กล่าวอนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา ซึ่งสังคมจะเจริญได้ต้องมีคนสนับสนุน อีกทั้งต้องยินดีต่อผู้อื่นในการทำความดี ขณะที่บรรพบุรุษของอำเภอจอมทองจะได้มีส่วนในบุญจากการจัดตักบาตรครั้งนี้ ด้านนายอำเภอและผู้แทนที่มาร่วมงานกล่าวปลื้มใจ และอยากให้จัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง
หมู่ คณะญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญอันนี้ ขอให้บุญที่ได้ตักบาตร และได้ใส่บาตรนี้ขอให้เป็นประโยชน์และความสุขแก่หมู่ญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปโดยทั่วถึงกัน และ ท่านทั้งหลายที่อยู่ในปัจจุบันก็มีความสุข ความเจริญในหน้าที่และการงาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่านและทุกคนเทอญ
ก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ผมในฐานะที่เป็นนายอำเภอจอมทองต้องขอกราบขอบพระคุณทีมงานที่ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะให้จัดงานดีๆอย่างนี้ ในพื้นที่ของอำเภอจอมทองซึ่งเป็นดินแดนพุทธธรรม
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของการจัดตักบาตรที่เรานำมาฝากทุกท่านค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ด้านหน้าของพระวิหารของวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารค่ะโดยวัดแห่งนี้นะคะมีความสำคัญอีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่และสิ่งสำคัญที่อยู่ภายในวัดนะคะคือพระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่บนยอดดอยที่สูงกว่าพื้นราบสิบเมตรค่ะ และสิ่งสำคัญที่ประดิษฐานอยู่ด้านในนะคะก็คือพระบรมธาตุส่วนพระเศียรเบื้องขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามประวัตินะคะได้เล่าไว้ว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นผู้อัญเชิญมาประดิษฐานณดอยจอมทองแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองร้อยสิบแปด ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าลืมมาที่อำเภอจอมทองและแวะมาสักการะพระบรมธาตุกันนะคะวันนี้นำบุญมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านจิรภาไร้รอดถ่ายภาพคณิษฐาพงเพศรายงานสวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณคณิษฐาพงเพศนะคะและอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านด้วยที่ได้เดินทางไปร่วมพิธีตักบาตรในครั้งนี้ค่ะเรายังคงอยู่ในบรรยากาศของกิจกรรมดีๆค่ะโดยกองบริหารผู้นำรถสำนักประธานคณะกรรมการบริหารสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีมอบรางวัลผู้นำรถประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำความดีค่ะพระครูปลัดทวีพรหมเทโวผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายในฐานะประธานอนุกรรมการจัดยานพาหนะและพัฒนาระบบผู้นำรถเป็นประธานสงฆ์ในพิธีมอบรางวัลผู้นำรถประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ห้องสัมมนา เอส พี ดี เจ็ด สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยนายอนุพงศ์มีสมอัตได้กล่าวรายงานแด่ท่านประธานสงฆ์โดยวัตถุประสงค์หลักของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อพัฒนาและหล่อหลอมรักษาผู้นำรถให้มีกำลังใจในการทำหน้าที่และนำพาสาธุชนมาวัดอย่างต่อเนื่อง จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้มอบเสื้อผู้นำรถให้แก่เจ้าภาพผู้ไปทำหน้าที่จำนวนสามประเภทได้แก่ หนึ่ง รางวัลพิเศษสุดเป็นเสื้อพร้อมติดตราสัญลักษณ์ที่หน้าอกสองตราจำนวนหนึ่งตัวมอบให้ผู้นำรถที่จัดรถบัสมางานบุญในวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ และงานบุญ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ จำนวน สามร้อยสิบห้า ท่าน สอง รางวัลพิเศษ หนึ่ง เป็นตราสัญลักษณ์ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน สอง ตรา มอบให้ผู้นำรถที่จัดรถบัสมางานบุญ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ จำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า ท่าน และ สาม รางวัลพิเศษ สอง เป็นตราสัญลักษณ์ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน สอง ตรา มอบให้ผู้นำรถที่จัดรถบัสมางานบุญ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งพันสอง ท่าน
ความประทับใจในการเป็นผู้นำรถผู้จัดรถนี่นะคะ รู้สึกว่ามีความปลาบปลื้มมากๆค่ะในการได้ทำหน้าที่นี้นะคะ ซึ่ง เราเป็นเสมือนตัวแทนของวัดค่ะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ที่จะได้นำมีโอกาสได้นำสาธุชนนะคะ ได้มาสร้างบารมีที่วัดอะค่ะ นะคะ รู้สึกมันอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจทั้งนั้นทั้งๆที่ว่าเหนื่อยเนี่ยจนจนรู้สึกว่ามันหายเหนื่อยเลยอะค่ะ ก็ทำหน้าที่ผู้นำรถผู้นำบุญนี่นะคะ มาตั้งแต่เข้าวัดใหม่ๆค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ นะคะ และทำมาตลอดต่อเนื่องค่ะทำนั้นมันมีความสุขค่ะ
และในช่วงนี้ครับเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็รับชมภาพบรรยากาศของนักสร้างบารมีต่างแดนกันบ้างครับที่ไม่ว่าแม้จะอยู่ไกลเพียงใดนะครับแต่หัวใจไม่เคยไกลพระพุทธศาสนาครับโดยวันนี้ครับเราจะไปติดตามงานบุญของวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรนและวัดภาวนานาโกย่าประเทศญี่ปุ่นกันครับไปติดตามรับชมจาก World News ครับ
กัลยาณมิตรวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนประเทศเยอรมนีและกัลยาณมิตรทั่วภาคพื้นยุโรปพร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนโดยในภาคเช้าเหล่ากัลยาณมิตรได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดเหมาะสมกับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนั้นเป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะโดยมีกัลยาณมิตรอุดมสุปัญญาโชติสกุลเป็นตัวแทนนำกล่าว ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะพระภิกษุสงฆ์มีกัลยาณมิตรละไมฟอส กัลยาณมิตรโยฮักฮิมโฮฟมันและกัลยาณมิตรวันทองผมทองนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรมมีกัลยาณมิตรเกษรินแอลสวิกกัลยาณมิตรคำสอนซิกเมอร์มันนำกล่าวคำถวายจากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีโดยคณะประธานกฐินและสาธุชนตั้งริ้วขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรม เมื่อถึงเวลาสว่างกัลยาณมิตรวิภารัตน์สาขากรเป็นตัวแทนกล่าวคำอัญเชิญเทวดากัลยาณมิตรมาลีคาโนสกี้กัลยาณมิตรอูเวคาโนสกี้และกัลยาณมิตรรันจวนหน่อแก้วนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินจากนั้นท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรแก่สาธุชนที่มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ด้านวัดภาวนานาโกย่าประเทศญี่ปุ่นจัดพิธีบูชาข้าวพระสำหรับภาคเช้าเริ่มด้วยพิธีตักบาตรโดยมีผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานได้แก่กัลยาณมิตรมนชยาคาโต้กัลยาณมิตรลำพูนทาเคดะและกัลยาณมิตรทาเคดะคาซึโอะจากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวคำถวายค่าเช่ารักษาวัดโดยมีผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสุวรรณีเครือสวัสดิ์จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบริวารกฐินหนึ่งร้อยสิบห้าวัดสาขาโดยมีผู้แทนกล่าวคำถวายผ้าป่าคือกัลยาณมิตรศิวพรมิยาอุจิและกัลยาณมิตรฐานการแซ่ห่าน ต่อมาขบวนผ้าป่ากองทุนเผยแผ่วิชาธรรมกายได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีโดยมีตัวแทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าคือกัลยาณมิตรสวนทิพย์ชัยนาและกัลยาณมิตรดวงสุดาอานุภาพมาศจากนั้นเป็นพิธีสถาปนาปทุมรัฐธรรมเจดีย์โดยมีตัวแทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสวนทิพย์ชัยนาและกัลยาณมิตรกาญจมาพรโซยิต่อมาคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปัจจัยบริวารผ้าป่าและร่วมกันชมภาพทบทวนงานบุญทอดผ้าป่าบริวารกฐินวัดด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน
และในวันเสาร์ที่ แปด ที่กำลังจะถึงนี้ครับ ก็จะมีงานรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ครั้งที่ เจ็ด เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายครับ ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันสนับสนุนแล้วก็มอบของขวัญให้กับเด็กดีวีสตาร์เยาวชนต้นแบบฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยพร้อมเพรียงกันนะครับที่วัดพระธรรมกาย โดยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สอง ครับ
ค่ะและอีกหนึ่งบุญใหญ่ค่ะที่ก็รอการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทั่วประเทศเช่นกันนะคะในการร่วมกันจัดพิมพ์หนังสือมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการและหนังสือมงคลชีวิตบัณฑิตน้อยค่ะเพื่อมอบเป็นธรรมบรรณาการให้กับเด็กๆทั่วประเทศกว่า ห้า ล้านคนเลยทีเดียวค่ะที่จะเข้าร่วมโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะสอบถามข้อมูลได้นะคะที่เบอร์เดียวกันค่ะ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ถึง สอง ค่ะ
ครับและวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ DMC News แล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ผมณัฐพลโยธินพัฒเวชและคุณปาริชาติแซ่เฮต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ